ยังแหละ เป็นยังไงบ้าง ราตรี สีย้อมผ้าสีเขียวชอบไหม
ดิฉันชอบนะเจ้าคะ ฉันชอบสีย้อมผ้าเป็นสีเขียว ขอบคุณนะคะที่ช่วยย้อมสีผ้าว่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ฉันชอบสีเขียวจังเลยอะ ฉันชอบสีเขียวมาก
อืม งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เจ้าค่ะ
อ้าว พ่อวิเทพ ไปไหนเหรอจ๊ะลูก ข้าขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ อืม ได้สิลูก รีบไปรีบมานะ ขอรับ คุณป้าเนตรนนท์
จ้ะ